สวัสดีตอนดึกนะครับ วันนี้อยู่กับผม StayWithNoE นะครับ วันนี้มาแปลกเลยนะครับ ปกติเราจะเปิดรายการกันตอนเช้านะครับแบบสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้อยู่กับผม StayWithNoE แต่วันนี้ว่า สวัสดีตอนดึกนะครับ อยู่กับผม StayWithNoE เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เกิดเรื่องแล้วครับ ผมหิวข้าวนะครับ แต่ว่าวันนี้ฮะ ผมเพิ่งไปดัดฟันมาครับ ไปดัดฟันล่างมาทำให้ตอนนี้ปวดกรามมากเลยนะครับ เลยไม่เลยแบบกินได้แต่โจ๊กนะครับ ซึ่งผมไม่อยากกินโจ๊กครับ แต่หิว ดังนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารสไตล์คนปวดฟันกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่ามีอะไรกินบ้าง ไปกันเลยครับ สำหรับเมนูแรกของเรานะครับ ผมก็มี น้ำซุปข้าวมันไก่เหลืออยู่สองซอง เอ้ยสองถุงนะฮะ ก็เอามาอุ่นให้ร้อนแล้วก็เอามากินนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะกินโจ๊กละรสชาติมันมันจืดอะเราต้องการเพิ่ม texture นะครับ อันนี้ผมก็เอามาม่านิชินนะครับทงคัตสึราเมงนะครับ เพราะว่าอยากได้รสชาติที่เค็มๆนิดนึง อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ว่านิชินเนี่ยเขาก็เข้าได้นะครับ แล้วก็เติมไข่ไปหนึ่งฟองนะครับ โดยสิ่งที่ผมจะทำนะครับ ผมต้องการที่จะให้มันเป็นเป็น feel เหมือนไข่ตุ๋น เพราะว่าเราไม่มีแรงเคี้ยวนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยปูอัดนะจ๊ะ โดยเมนูหลักของเรานะครับ ก็จะเป็นปูอัดซีฟู้ดวาซาบิ แล้วก็ไข่ตุ๋นมาม่า วิดีโอนี้จะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากทิ้งช่วงให้คลิปมันไม่ได้ลงนานเกินนะครับ เลยต้องหาอะไรมาลงหน่อย แล้วก็กินเสร็จนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องแปรงฟันด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเศษอาหารอาจจะไปติดที่ bracket ได้นะครับ แล้วมันจะมีปัญหาตามมาที่หลังนะครับ เดี๋ยวถ้าหายปวดฟันเมื่อไหร่นะครับ จะกลับมาลงคลิปโดยทันทีนะครับ กับน้องแมวนะครับ ยังมีแมวหลุยและมาตินที่ยังต้องรอลงคลิปอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม สองร้อย คนนะครับ ที่ติดตามเรามานะครับ ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะกันนะครับผม
Good night ครับผม